ค่ะพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเนาะค่ะเนาะมาพบพ้อกับสาวเดือน อยู่ในห้องครัวคือเก่าพี่น้องนะคะ มาล้างถ้วยล้างชามจักหน้อยพี่น้องนะคะ หลังจากที่บ่ได้อัดคลิปดนแล้วพี่น้องเข้าครัวนะคะ ทุกคนค่ะทักทายกันเด้อพี่น้องนะคะ มีเสียงรถนะคะ ทุกคนค่ะข้างบ้าน เสียงแมคโครพี่น้องนะคะ ปรับดินปรับที่พี่น้องนะคะ ปรับพื้นที่ อยากสิบอกว่ามื้อนี้แดดดีพี่น้องนะคะ อยู่สมุยของเฮานะทุกคนค่ะนะ แดดดีคักพี่น้องนะคะ ถ้าเข้าครัวจักมื้อเนาะพี่น้องเนาะ แม่บ้านแม่เรือนวิถีแม่บ้านล่ะพี่น้องนะคะ วันนี้สาวเดือนสิลาพี่ลาน้องไปก่อนนะคะ ทุกคนค่ะสาวเดือนจะไปซักผ้าต่อคลิปเลยนะคะ ทุกคนค่ะนะ สวัสดีค่ะ